สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Fabric Guru นะครับกับนายห้างสุกิจนะครับใน EP นี้นะครับนายห้างสุกิจนะครับจะมาแนะนำครับตัวรายการผ้านะครับที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะครับกับการตัดกางเกงนะครับออกงานนะครับ รายการผ้าที่นายห้างสุกิจจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็คือผ้าไมโครนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสินค้ารายการผ้าไมโครกันนะครับ นี่นะครับที่นายห้างสุกิจถืออยู่นะครับก็เป็นตัวรายการชิ้นตัวอย่างผ้าไมโครนะครับสินค้ารายการผ้าไมโครนะครับเป็นเส้นด้ายนะครับ twist yarn dye นะครับหรือเขาเรียกกันว่าเส้นด้ายทอคู่นะครับลายวอฟเฟิลนะครับหรือลายรังผึ้งนั่นเองนะครับตัวสินค้ารายการผ้าไมโครนะครับทำมาจากเส้นด้ายโพลีเอสเตอร์นะครับ 95% นะครับส่วนผสมของสเปนเด็กนะหรือความยืดหยุ่นนะครับอยู่ที่ 5% นะครับ1ม้วนนะครับของรายการผ้าไมโครนะครับมีประมาณ120หลาไม่เกิน130หลานะครับตัวรายการผ้าไมโครนะครับหน้ากว้างอยู่ที่60นิ้วนะครับหรือประมาณ150เซนนะครับน้ำหนักของรายการผ้าไมโครนะครับอยู่ที่ประมาณ260กรัมนะครับไม่เกิน270กรัมนะครับสินค้ารายการผ้าไมโครนะครับใช้ได้2ด้านนะครับทั้งด้านเนื้อเรียบนะครับและอีกหนึ่งด้านนะครับเป็นด้านลายรังผึ้งนะครับ ตัวรายการผ้าไมโครนะครับถือว่าเป็นผ้าที่ใช้ตัดกางเกงนะครับที่มีความนิยมเป็นจำนวนมากนะครับตัวรายการผ้าไมโครนะครับสามารถตัดกางเกงนะครับขาสั้นนะครับ3ส่วนนะครับ5ส่วนนะครับหรือกางเกงขายาวก็ได้นะครับ สินค้ารายการผ้าไมโครนะครับเป็นผ้านะครับที่ไม่ขึ้นขุยนะครับดูแลง่ายนะครับใส่สบายนะครับแล้วก็ไม่ร้อนนะครับสามารถซักและใช้ได้หลายครั้งเลยนะครับตัวรายการผ้าไมโครนะครับสีไม่ตกนะครับและตัวสินค้ารายการผ้านะครับ ก็ยังใส่ออกงานต่างๆได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสีสินค้าของรายการผ้าไมโครนะครับมีสีอะไรกันบ้างนะครับนี่นะครับก็เป็นแคตตาล็อกสีสินค้าของรายการผ้าไมโครนะครับมีให้เลือกตั้งแต่สีอ่อนนะครับสีเข้มนะครับหรือสีพาสเทลนะครับหรือเพื่อนๆคุณลูกค้าคนไหนนะครับมีสีที่อยากได้นะครับสามารถติดต่อทางร้านเข้ามาได้นะครับสามารถติดต่อร้านผ้าในห้างสุกิจและในห้างอรุณผ่าน Facebook นะครับหรือคุณลูกค้าจะติดต่อทาง add ไลน์นะครับ Line Official เขานะครับแอดคูลาน่าเข้ามาได้นะครับอย่าลืมนะครับทุกเรื่องผ้านะครับให้ปรึกษาเราครับและเรากลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ในห้างสุกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ